ถ้าย้อนกลับจากนี้ไปประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นข่าวที่ทางการญี่ปุ่นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเตือนพลเมืองคนญี่ปุ่นว่าคุณอยู่ในประเทศไทยไหมฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซีย สิงคโปร์แล้วก็เมียนมานะฮะถ้าคุณอยู่ประเทศเหล่านี้ขอให้คุณระวังนะพบว่ามีข้อมูลที่เป็นไปได้ที่จะเกิดการโจมตีก่อการร้ายด้วยการระเบิดพลีชีพในหลายพื้นที่ที่มีการรวมตัวกันเช่นศาสนสถานเป็นต้นจึงเรียกร้องให้พลเมืองญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพึงระวังตัวให้เต็มที่ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยก็สอบถามไปที่สถานทูตญี่ปุ่นในประเทศไทยก็ว่าเตือนจริงไหมญี่ปุ่นบอกเตือนจริงๆอันนี้เป็นข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศที่ญี่ปุ่นแต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลนะว่าข้อมูลนี้มีที่มาที่ไปแต่อย่างใดทางด้านตำรวจสันติบาลกับฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยเนี่ยก็ทำงานกันอย่างหนักนะตอนนี้ยังไม่พบรายงานแต่อย่างใดว่าจะเกิดความรุนแรงหรือระเบิดพลีชีพแต่อย่างใดฟิลิปปินส์ก็เช่นกันเขาบอกตอนนี้เนี่ยก็เตรียมพร้อมเต็มที่นะแต่ก็ยังไม่ได้รับรายงานแต่อย่างใด3ข้อหลักๆท่านผู้ชมเขาบอกข้อมูลนี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเกิดที่ประเทศไหนแต่ก็คร่าวๆว่า6ประเทศนะครับทั้งประเทศไทยและประเทศอื่นอีก6ประเทศเนี่ยยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้แต่อย่างใดนะฮะ3เนี่ยเพื่อความสบายใจนะเรารับทราบรับรู้ข้อมูลอย่างเงี้ยก็หลีกเลี่ยงการไปศาสนสถานหรือสถานที่ที่มีคนเยอะๆผมไปค้นคว้าข้อมูลมาอย่างหนึ่งท่านผู้ชมเขาบอกว่าเมื่อปี59เนี่ยมีกลุ่มดาเอสหรือกองกำลังรัฐอิสลามเนี่ยนะฮะก็พยายามก่อการร้ายที่ประเทศสิงคโปร์นี่แหละไปตั้งฐานยิงจรวดบนเกาะแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียแต่ความมั่นคงของสิงคโปร์เนี่ยรู้เรื่องก็ไปตามจับเนี่ยไปบล็อกไว้ก่อนเนี่ยในวันที่เขาจะสวนสนามฉลองวันชาติของสิงคโปร์และจะทำลายเศรษฐกิจใจกลางเมืองของสิงคโปร์เนี่ยจะยิงจรวดเข้าไปแต่ความมั่นคงสิงคโปร์เนี่ยไปล็อกไว้ก่อนแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือกาบะลายีเนี่ยเขาเป็นชีคเป็นผู้นำการต่อต้านของกลุ่มดาเอสหรือกองกำลังรัฐอิสลามเนี่ยเขาเขียนจดหมายนะเขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่ากลุ่มดาเอสเนี่ยตอนนี้เราปราบไปเกือบหมดแล้วเหลืออยู่เมืองเดียวคือเมืองโมซูและกองกำลังเหล่านี้จะเข้าไปตั้งฐานที่มั่นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือแถวๆบ้านเราเนี่ยแหละนะเขาบอกจะไปตั้งมหารัฐอิสลามซึ่งมีเนื้อที่เนี่ยนะท่านผู้ชมนะตั้งแต่ชุมพรของเราลงไปเลยจนถึงไปถึงออสเตรเลียเขาบอกเขามีแผนว่าจะยึดครองให้ได้ประมาณสัก50ปีมันก็อาจจะเป็นชนวนเหตุก็ได้นะหลังจากอัฟกานิสถานเนี่ยถูกยึดโดยกลุ่มตอริบันใช่ไหมก็กลุ่มนี้ก็กระจายออกนอกอัฟกานิสถานไปทั่วนะก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยประกาศเตือนก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้เราก็ต้องระวังนะรู้ไว้ไม่เสียหลายเขาไม่ได้ตาสีตาสามาเตือนนะเขาเป็นถึงกระทรวงการต่างประเทศที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าเขามีข้อมูลเราเนี่ยไม่ต้องตื่นตระหนกระวังเป็นหูเป็นตาให้กันและกันไอ้นี่แปลกๆเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหรือคุณเห็นคนที่แบบมีพฤติกรรมแปลกๆเนี่ยข้างบ้านมาอาศัยอยู่ข้างบ้านมาเช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบหน่อยมันไม่ใช่เรื่องเสียหายเอาประมาณนี้ขอบคุณครับ